ว้า มันคือเก่า
แหมันจังไรกับมัน ตู้หมดเลยบอกว่า
ทำกัน
ขึ้นดิ
ต่อขุมเราหลามไปละ
ดีนะครับ มื้อนี้ อยู่ผมบ่าวน้อยสามมวน มื้อนี้มาหากิน น้ำทง เดี๋ยวอีกตึกตึกฟังเนี่ย ตึกฟังเนี่ย เดี๋ยวสิเปลี่ยนแผนใหม่ จากกากหมองนี้สิมากากซื้อนี่บัดนี้
โอ้ ยึดรางพอดี
ไปทางไหน
ตัวนี้ตัวเดียวเปลี่ยนออก
นอนเจ้าฝีไงเฮ้ย
จักโลนั่น
ซ้ำกัน เออเออโอ้โห
ใส่วัน โอ้ มันสองโลมันบ่
ขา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 แฮกกู โอ้
เฮ้ยมึงจกปากมันเฮ้ย
ยกอยู่หาทาง
จกปากมันนั่น
มุกขี่กันมึง
ตัวใหญ่อยู่ดิ
ว้า มันคือเก่า
แหมันจังไรกับมัน
ว่างมันตัวใหญ่
ซ้ำตัวหมดเลยบ่ว่า
ทำกัน
ขึ้นดิ
เมื่อบ่บัดนี้
โอ้อันบักเหมื่อเอ้ย
เอาออกแนวใดบัด ตัวนี้ก็ใหญ่กันเด้ปลานิล
เลยสิ มันคนละโตอยู่ สูนอยู่คนละขาง
อันกั้นแหข่อยมันติดมันของมันบ่ได้แล่น ติดอยู่หม้องใดก็อยู่หม้องหั้นเบิด เอาออกเอาแนวใดนี่พันไว้เลยบ่
เออเดี๋ยวไปต่อ
ปลาได้หลายก็ว่านบ่มีปลา
มามุมพุ่นละพุ่น
เฮ้ย
จักโลน่ะ จักโล
โลเครื่อง
โลครึ่ง
เออ
โอ้
เลย
อยู่ในสานี่ละ
ปลายังคือหมุนดิบหักคอคอ ตัวใหญ่เด้อ ปลาดุกใหญ่ เดี๋ยวเอาออกก่อนมันสิปักตีน
เอาน็อต
เอาน็อตไปเก็บ
มาหันก็ได้ได้ตัวหนึ่งนะครับ ปลานิล ตอนนี้ก็สิพอแล้วนะครับ ตึกซ้ำพอได้กิน บ่ได้เอาหลายปานใด โอ้มีหอดปลาบู
น็อตยังเอา
อืม อือ โอ้ อืม อือ เออ เออ อ่าพี่น้องพูดอะ ปลาเฮา ตาหนารถนะครับอ่ะพี่น้องวันนี้ เสียวขึ้นมาเฮ็ดกินนะครับมื้อนี้นะครับเฮากะ ได้อยู่นะครับ ถือว่าประสบผลความสำเร็จเนาะ กะขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังผมน้องบ่าวน๊อตอีสานมักม่วนนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เก่าขึ้นหลังคลิปหน้านะครับ จังพอผมบ่าวน๊อตอีสานมักม่วนอีกทีนึง แต่ครับมื้อนี้ ขอบพระคุณทุกท่านกันแล้วกันนะฮะที่ เบิ่งคลิปให้ เดี๋ยวไปเฮ็ดปลากินก่อนวันนี้พี่น้องนะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีนะครับ
พ่อบ่เห็นมันบ่อนจักเที่ย